ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกนะคะได้สั่งย้ายรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรักไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหกหลังจากถูกดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์จากเพื่อนตำรวจด้วยกันเพื่อวิ่งเต้นย้ายตำแหน่งค่ะ พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนชัยผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกลงนามคำสั่งให้ร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์รัชชิโนไตรรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลบางรักไปปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหกโดยขาดจากตำแหน่งเดิมนะคะ เพื่อปฏิบัติหน้าที่ตามที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาลมอบหมายจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง หลังจากที่ร้อยตำรวจเอกชายชาญเย็นสุขรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่เข้าแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์เนื่องจากมีการมอบเงินจำนวน เจ็ดแสน บาทให้ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นเงินค่าวิ่งเต้นในการโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสารวัตรถึงรองผู้บังคับการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อผลการแต่งตั้งออกกลับไม่พบรายชื่อของตัวเองจึงมาติดตามทวงเงินคืน แต่ว่าทางร้อยตำรวจเอกชนินทัศน์ไม่คืนเงินนะคะจึงแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์แต่ต่อมาได้คืนเงินให้ กับสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อแล้ว ทางด้านพลตำรวจตรีเจริญศรีสสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองระบุว่าแม้จะมีการคืนเงินแต่ถือว่าเป็นคดีอาญาที่ไม่สามารถยอมความกันได้นะคะส่วนตำรวจทั้งสองนายค่ะก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางด้านวินัยแล้วค่ะ